เมื่อเราต้องการใช้สไลด์ใน PowerPoint ในการทำเอกสารประกอบการบรรยาย และแจกให้ผู้ฟังได้ใช้อ่านประกอบ หรือจดบันทึกทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับการบรรยาย เรามาใช้ Handout Master เป็นตัวช่วยในการทำเอกสารประกอบกันค่ะ ในตัวอย่างเราจะสร้างต้นแบบเอกสารประกอบการบรรยายรายวิชา ศิลปะการดำรงชีวิตใน PowerPoint 2010 วิธีการสร้างก็แสนง่าย เพียงคลิกที่แถบ View คลิก Handout Master เครื่องมือที่ใช้เพื่อการจัดหน้าเอกสารประกอบการบรรยายอยู่ในกลุ่ม Page Setup ปุ่มแรกคือ Page Setup มีไว้เลือกขนาดกระดาษ เราเลือกกระดาษขนาด A4 ปุ่มที่ 2 Handout Orientation ปุ่มนี้เราเลือกได้ว่าให้กระดาษเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ตัวอย่างเราเลือกให้เป็นกระดาษแนวตั้ง ปุ่มที่ 3 Slide Orientation เราสามารถเลือกสไลด์ในการนำเสนอ จะพิมพ์ออกมาเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน เราเลือกพิมพ์สไลด์เป็นแนวนอน และปุ่มสุดท้าย Slide per Page มีไว้เลือกว่าจะแสดงกี่สไลด์ในหนึ่งหน้ากระดาษ ในที่นี้เราเลือกแบบ 6 สไลด์ต่อ1หน้ากระดาษ กลุ่มเครื่องมือต่อไปคือ Placeholders เป็นกลุ่มเครื่องมือสำหรับใส่ข้อมูลของเอกสาร เช่น ชื่อเอกสาร วันที่ เลขหน้า เป็นต้น ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าในหน้ากระดาษของเราจะแสดงอะไรบ้าง ในที่นี้เราเลือกแสดงหัวกระดาษและเลขหน้า ในตัวอย่าง พิมพ์ชื่อเรื่องที่หัวกระดาษว่า ศิลปะการดำรงชีวิต เมื่อจัดรูปแบบแล้วให้คลิก Close Master View หากต้องการดูตัวอย่างเอกสาร เพียงคลิกที่เมนูไฟล์ เลือก Print โปรแกรมก็จะแสดงตัวอย่างเอกสารด้านขวามือ ถ้าถูกใจแล้วก็สั่งพิมพ์ได้ทันทีเลยค่ะ